สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู SMART BAZAAR นะ Market ขายของสด ที่อินเดียกันครับ พอดีผมมาหาของกินหลังเลิกงาน เริ่มแรกมาดูครับ แล้วก็มีข้าวโพด มี มะเขือเทศ นะครับมะเขือเทศ แต่ดูข้าวโพดเขานะ น่ากินเชียวมีมันฝรั่งก็จะมี นี่เป็นราคาของรูปีนะผม จะค่อนข้างไปมีแตงกวาแตงกวาหวานมาก พริกเนี่ยเยอะมาก คนก็ค่อนข้างมาช็อป มันจะเป็นผักอย่างเดียวนะ ผมพยายามหาเนื้อไม่มีครับ อันนี้ ดู เริ่มมา โอเคกะหล่ำ เป็นหัวนี่กะหล่ำดอก มีส้มแอปเปิ้ลนะครับ คือผมพยายามหาเนื้อแต่มันไม่มีเนื้อเลย มีแต่ผัก คือผักผลไม้ทางนั้นเลยครับ ในอินเดียจะมีเยอะมากเลยไอตัวเนี้ยครับ SMART BAZAAR บ้านเราก็จะเหมือนโลตัสเนาะครับผม ดูแตงโมครับ ราคา ก็ สำหรับผมนะผลไม้อินเดียเนี่ยค่อนข้างจะหวานมีรสหวานมีรสชาติดีเลย เมื่อเทียบกับของไทย ผมชอบกินแตงกวา อันนี้จะเป็นตู้แช่เย็นครับ ก็ดูสดใหม่ มีชมสตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล ฝั่งนี้จะเป็นพวกเครื่องเทศเนาะ หอมแดง มันฝรั่งเยอะมาก ไปไหนก็เจอแต่มันฝรั่ง โอเคเรามาลองดูฝั่งข้าวกันครับ มันมีทั้งข้าวและเม็ดถั่ว ฝั่งพวกนี้ก็จะเป็นเม็ดถั่วนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า คือพันธุ์อะไรยังไง ผมก็ตัก อันนี้น่าจะอร่อยหมดเลย แต่ดูข้างๆนี้เป็นก้อนๆนะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้ ราคาก็เป็นรูปีต่อกิโลกรัมนะครับ65 95 อันนี้หมดเกลี้ยงเลยนะ ราคาก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือแพงนะครับ 100 รูปีก็ประมาณสัก ตอนนี้สักประมาณ 30 บาท นี่ อันนี้เม็ดถั่ว ปอกแล้ว โอเค เรามาดูข้าวกันนะ ผมจะหาข้าวไปหุง ข้าวอินเดียเนี่ย สำหรับผมคือหุงยากมากนะ ผมใส่น้ำไม่พอดีสักที ไม่แฉะก็แข็งเกินตลอดเลยทุกเช้าเลย เพราะผมต้องห่อข้าวไปกินแคนทีนที่บริษัทที่ออฟฟิศนะ ก็ต้อง คือถ้าไม่สุกก็ทำให้เป็นข้าวต้มไปเลยฮะ แต่ถ้าแฉะก็กินได้ เดี๋ยวเราไปอุ่นอีกทีนึงก็กินได้แหละ ใส่กล่อง 99 บาท 99 รูปีต่อกิโลกรัม โอเค ทีนี้ผมก็พยายามจะหาพวกอะไรที่มันกินง่ายๆเนาะ พวกนม พวกอะไรพวกนี้ไปตุนไว้ ก็คงต้องอยู่อีกสักพักหนึ่ง ก็จะเอาไปตุนที่โรงแรม
นมวัว
โอเค น่าจะได้ของครบแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย อันนี้สำคัญมากเลยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ